สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางของที่2เดือน5จ้า พฤษภา2568เนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าตามเคยเนาะโอ้โหสำหรับวันที่2มื้อนี้แนวทางนี่ออกผลชนกันคักเนาะจ้า ลาวพัฒนาฮานอย สำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยแอดจอยลงให้2สูตรสูตรเดิมสูตรลักลงให้ไปตั้งแต่วันที่1เนาะสำหรับรัฐบาลไทยของเฮาจ้า ส่วนสายด่วน6คู่เด่นเจอกันมื้อนี้ตอนเช้าจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยของเฮาจ้ะมื้อนี้หลากหลายแนวทางเราจะสนใจแนวทางใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้ะแต่ละแนวทางมีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยจ้ะลาวพัฒนาก็ลง2สูตรฮานอยก็ลง2สูตร โอ้โหทั้งหุ้นนิกเกอิหุ้นฮั่งเส็งเข้าไปอีกเนาะมื้อนี้ สำหรับผลสรุปฮานอยมัดรวมมื้อวานจ้า ฮานอยมัดรวมมื้อวานเลขเด่น5กับ8กันเด่น9สำหรับผล น้อยรอบเฉพาะกิจ25814บน58เข้า ตรงๆจะตัวเน้นเต็มๆคู่เด่นเลยตัวนี้ เด่นหามาจากเด่น8มาจับคู่เขาตรงๆตัวเน้นล่าง14นี่พลาดไป สำหรับน้อยรอบพิเศษ363ล่าง28สำหรับบนพลาดไปจากสำหรับ28พิเศษ2ตัวล่างเข่า82ตัวกลับมาเน้นๆเลย เด่น8วิ่งรูด8ของเฮามาจ้ะ สำหรับน้อยรอบปกติ03171ผ่านไปเนาะ สำหรับน้อยรอบ VIP จ้ะ20058สำหรับ58 VIP มาตัวเก่า เน้นๆเลยคู่เด่นนอนมาเลย ฮะ มาแบบนี้กระปังเนาะ เด่น8ของเฮามาจะเด่นหารูดหาของเฮามาจากเมื่อวานนี้คำนวณได้เลขเบิ้ล44 3 44ตอง2 44 22แล้วก็เบิ้ล33เบิ้ลเข้ามา00 22 33 44มา00สำหรับเลขเบิ้ลสำหรับแยกหน่วยของเฮานี่คือได้0 0หน่วยปกติกับ VIP 0 0แยกหน่วยเข้ามา00โอเคจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮานี่ถือว่าโอเคเนาะเข้า3หน่วยจ้ะสำหรับสูตร3ตัวลืมสรุปผลสูตร3ตัวของเฮาพลาดไปจ้ะ สำหรับ สูตร3ตัวมื้อนี้ บ่เสียดเลยเนาะ ของเรามี5 8 9เข้ามา2 5 8เนาะจ้ะสำหรับรอบเฉพาะกิจจ้ะ สำหรับสูตร3ตัว สำหรับฮานอยของเรามื้อนี้เข้า3น้อย พลาดแค่รอบปกติรอบเดียวสิครบ4น้อยจ้า วันที่2ตามรุ่นกันต่อจ้ากับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้ะฮานอยจะลงให้2สูตรเนาะมัดรวมกับแยกน้อยจะขอโชว์ผลงานสักนิดหนึ่งจะบ่ว่ากันสำหรับแยกน้อยของเฮาก็ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวปังได้แบบต่อเนื่องเนาะช่วงนี้เวลาปังกับปังคักอีหลี สำหรับ ฮานอยของเฮาอันนี้คือยังบ่ทันได้สรุปผลเด้อจ้ะ3ฮานอยจะพิเศษเด่น6กับ8มาเต็มๆสำหรับรอบปกติถือว่าพลาดไปสำหรับน้อยรอบ VIP จะ0กับ5มาเต็มๆอ่ะ อีกเดี๋ยวก็รอสรุปผลกันเนาะจะให้เบิ่งคร่าวๆจ้ะ แนวทางปังกับขอโชว์ผลงานนิดหนึ่งเนาะว่ากัน สำหรับน้อยมัดรวมจ้ะมื้อนี้ให้เด่น6กับ2เด่น6จ้ะจับคู่6 7 6 8 6 9 6 0 2 4 2 5 2 6 2 7กัน3 4 3 5 3 6 3 7 3ตัวบนจ้า6 2 3 3 9 2 8 2 6 0 3 7เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้า สูตร3ตัวบนเน้น0 3 7 3 9 2กันเน้น3 7 3 5 2 7 2 5 6 9 6 0จ้ะสำหรับตัวเน้นจ้ะสำหรับฮานอยบัตรรวมแอดจอยให้รวมถูกน้อยจะเฉพาะกิจถึง VIP จะรวบพี่น้อง FC มักอยู่ในฮานอยรอบแรกกะเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้ะหามีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะมื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาเต็มๆ4น้อยเลยละกันเนาะจ้ะหามื้อนี้รุ่นลายแนวทางกันเลยทีเดียวเนาะรุ่นแนวทางได้ก็ขอให้ โชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านจ้ะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า